ทอกอพี่น้องตัวนาหน้รอย่างโอ้แกงปลาแกงปลาพี่น้องเลยปลาติดหมอเลยใจเยนจะเย็นเอฟซีว่าสุดขุดหมอจเหน่อยพอละเจ้าเอฟซีซีตัวเหาะขุดหมอขุดหมอกระพิบพี่น้องเอ้ยบาดนี่ขุดขกกระพิบอ่าบอกเป็นยังสู้สเผื่อบอกให้พิจใจเอฟซีเจยเนกอฟซีวดขุดแล้วพี่น้องเลย นะใบเตี้ยนสุดท้ามยนะเซฟๆพี่น้องบันเอาสบายดีสบายดีสวัสดีเนาะอีพีซีมันจะคู่สุดคนมาพี่น้องมาเนี่ได้แกงป่าพี่น้องเอ้ยมาเนี่ยนีสองโตพี่น้องเอ้ยแกงป่าเนาะพี่น้องเนาะนี่เนาะนี่ สเสร็จ,จัดยังไงเลยกินสามกนพี่น้องน้องตุ๊กตาโอยู่พี่น้องไปเฮียนเนาะน้องตุ๊กตาเนาะไปเฮียนเลยเหลือแต่สามกนเป็นเสร็จมาเนี่ยมาเด้อลูกหลานกินข้าวนะแม่เด้อโอ้พี่น้องเลยเด้อซีมาสกูสก้นมานี่กินข้าวหนูเบาเซียนเด้อเสร็จมาเนี่พี่น้องเอ้ยปลาเพีแอปาเพีแอได้ปลาเพีแอพี่น้องเอ้ย ประมาณหกขีดสองตเนาะหกขีดเกือบโ,โลแล้วนี่ต้นสินโอ้กกลางน้อยไม่น่องกระดูกเอยปลาเนี่ยเยอะแล้ห่าง khắc quá có lúc nói mẹ sẽ đủ thứ buồn gì đủ cái hết à Sếp hả? Bà sen. Sếp nó nhọt Xếp nó y mè hả nè Chút ái xịt thiên Nên đó Nên xếp y mè bà Bảo nè nó rồi mặc mình phải bà đây lại để lại đỡ cái chân lấy mh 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 chặt chặt, mh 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 ơi bằng จะได้น้องตุกตาบอะยูงมาหนีิพี่น้องอเ่ะคนไปเฮียนเฮียนแล้วเฮียนไปดนนะจาก,ก็เลือ,อยู่ดอกกอได้จงให้นอ้องกคน bài thiền mắc mặc sụp, mặc xuân hùa dừng để cắt cái chỗ này xuân đây không phà bỏ mấy kim kinh phà xuân tô xuân tô mà mặc xuân tô bài giờ mắc xuân hùa เมนชวนห้างมาจา้ะ 对白的崩嘞。<文> อาเปิดมีเอวตั้งอยู่นะเปิดเย็นเสร็จเดือดแค่ปล่อยดัวดิ Đột căn cắn cắn thương thuyền biến chào yêu anh em ơi anh em nào bà nào anh em nào anh เยี่ยโดยไอ้อินทีมองอือเดี๋ยว็เล่นกล้องปล่องปล่องเล่องนั่งครับโอ้ผ่าเรือจะได้จงน้องจบตานำกลับมาแต่นำจังกิน 对了，姐、啊。 เอาคลิปนี้ใบแทนขอโจทย์ตอนนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะก่อนอื่นกะคือเก่าพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและก็ต้องขอขอบคุณหลายๆเนาะเอฟซีที่ให้เกียรติติดตามรับชมพี่น้องเลยแตต่้นจนจบเนาะเอาข้าวเก่าเข้ามาสวัสดีและสบายดีเนาะพี่น้องนะเอาบ๊ายบาย